นี่นะครับ ทำเสร็จแล้วครับ จะคุมไว้อย่างนี้ครับ ต้นจะไม่มีตายครับ เดี๋ยวมันจะงอกออกมาใหม่ครับ เนี่ย มันจะมีตาของมันอยู่นี่ครับ นี่นะครับ ตาที่มันจะงอกออกใหม่ครับ เนี่ย พวกนี้นะครับ หลายตาอยู่ครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตาย ทำไมมันดับ
เนี่ยเมื่อกี้เป็นอย่างนี้แหละเพราะมันดับอย่างนี้แหละถ่ายถ่ายตอนนั้นมันก็ดับ
โอ้ไม่ดับ
มันเลยงงมันเป็นเพราะอะไร
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องพ่อบ้านดารา Channel แล้วครับ วันนี้จะมาสอน เทคนิค วิธีทำสาวให้ต้นมะละกอนะครับ ดูครับเวลาที่เราเก็บไปนานๆแล้วมันจะสูงขึ้นอย่างนี้ครับ สูงขึ้นไปแล้วมันมันจะไม่มีลูกครับ เราต้องทำสาวใหม่ให้เขา ไปกันเลยครับ เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์ครับ มีอุปกรณ์ครับ อีกสองอย่างครับ ว่าจะเอาไหนก็ได้ครับ แต่ว่าผมจะเลือกเอามีดครับ แล้วก็จะมี ถุงยาง แล้วก็เชือกรัดนะครับ แล้วก็ นี่ครับจะมีจะมีตา จะมีตาไหมครับ ให้เหลือตาไว้ ไม่ต้องเสียดายครับ ตัดทิ้งเลยครับ ต้นมัน ต้นมะละกอนี่ตัดออกเลย นี่นะครับก็คือตัดออกแล้วครับ ตัดต้นออกแล้วครับ คือเราจะทำสาวให้ใหม่นะครับ นี่เป็นต้นมะละกอนี่มันสูงขึ้นไปแล้วมัน ลูกมันเป็นอย่างนี้ครับ ลูกมันจะเล็ก คือมันจะสุดต้นแล้วครับ นี่นะครับ ไม่ต้องเสียดายครับ คือทำสาวให้ใหม่เลยครับ เพราะว่าต้นสูงเกิน เพราะเราสอยไม่ได้ เราก็ต้องตัดออกทำสาวให้ใหม่ นี่นะครับ วิธีจะคุมครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีคุมครับ ก็เตรียมใส่ถุงยางแบบนี้นะครับ คุมต้นคุมตอมเลยครับ คุมตอแล้วก็มัดไว้เพื่อไม่ให้โดนน้ำนะครับ ถ้าโดนน้ำแล้วมันจะเน่าต้นจะเน่าจะเสียจะทำไม่ได้เลยครับ ก็ลองเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ที่เข้ามาดูลองไปใช้ดูนะครับไปทดลองดูว่าจะได้ผลไหมเหมือนที่ผมบอกไหม แต่ของผมก็ทำ ทดลองแล้วครับได้ผล นี่นะครับ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยครับ รอแต่ให้ตาตรงนี้มันออกครับ เนี่ยตาใหม่ครับ ไม่มีตายครับ เดี๋ยวมันออกอีกประมาณ ไม่ถึงเดือนครับ เดี๋ยวจะออกมาให้เห็น เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูครับ นี่แหละพวกต้นที่ตัดออก เดี๋ยวให้ดูต้นที่ผมทำก่อนนะครับ อันนี้ต้นที่ทำก่อนครับ ตัดออกแบบนี้เลยครับ เหมือนอันเดียวกันนะครับ เนี่ยมันจะแตกออกมาอย่างนี้ครับ เนี่ยจะมีตาตาของมันนะเนี่ยตรงนี้ แล้วอันใหม่มันกำลังกำลังออกอีกครับเนี่ย นี่ครับ เห็นหรือเปล่าครับ แล้วก็อีกตาหนึ่งครับ แตกหลายตาอยู่ครับ นี่ก็เริ่มแตกแล้วเนี่ย นี่ใกล้ๆเลยครับ ตรงนี้ นี่เขียวๆเนี่ยครับ ถ้าแตกออกมาจะเป็นเขียวๆนี่นะครับ ลองไปทำดูนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เอามาบอก เอฟ ซี หรือพี่น้อง ก็ขอให้เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพ่อบ้านดาราด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ดูอีกครับ ขอบคุณครับ